กตราบใดโลกมันยังมีอยู่โลกธรรมธรรมที่อยู่คู่กับโลกมันก็ต้องมี มียศเสื่อมยศมีลาภเสื่อมลาภนินทาสรรเสริญสุขทุกข์มันก็มีอยู่แล้ว มันก็มีอยู่อยู่แล้วยกเว้นว่าคุณจะมองเห็นหรือเปล่า แต่ประเด็นสำคัญคือคนส่วนใหญ่มองไม่เห็นไงถ้าอาศัยลำพังแค่สติปัญญาของตัวเองมันมองไม่เห็น มันก็ต้องอาศัยคนที่ศึกษาเรียนรู้ธรรมะ มาคอยเป็นกัลยาณมิตรบอกกล่าวให้เราแบบมีดวงตาเห็นธรรมอ่ะ พระพุทธเจ้าถึงบอกไงว่ากัลยาณมิตรคือทั้งหมดของพรหมจรรย์ เพราะคนเราบางทีมันอาศัยลำพังแค่พึ่งพึ่งสติปัญญาตัวเองมันมองไม่เห็นมันมองไม่ออกมันก็ต้องอาศัยเพื่อนที่เรียกว่ากัลยาณมิตรคอยมาสะกิดทำให้เราเห็นว่าโอ้เนี่ยปัญหามันอยู่ตรงนี้ทุกข์มันอยู่ตรงนี้ เราจะออกจากปัญหาออกจากความทุกข์ได้ต้องทำแบบนี้เราก็ต้องพึ่ง พึ่งเพื่อนหรือพึ่งสิ่งที่เราเรียกว่ากัลยาณมิตรซึ่งธรรมะก็สำหรับดิฉันนะธรรมะของพระพุทธเจ้าถือว่าเป็นกัลยาณมิตรชั้นเยี่ยมเลยมีธรรมะติดตัวไว้เราก็สามารถที่จะเอาตัวรอดได้เวลาเราเจอกับความทุกข์